New Moon หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดสำหรับคนเกิดราศีกุม ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญ ให้ศาสตร์พยากรณ์แม่นยำดังตาเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุดปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีหลั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยาก ดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเรียนไพ่กดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีจริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงตั้งจิตนิ่งๆอาจารย์จะเอา โหราศาสตร์ตะวันตกและโหราศาสตร์ยูเรเนียนมาพยากรณ์สำหรับคุณ สำหรับชาวราศีกุม New Moon ครั้งนี้จะนำพลังงานแบบไหนมาสู่ชีวิตคุณมาดูกัน การเงินช่วงนี้มีความมั่นคงขึ้นคุณอาจได้รับเงินพิเศษจากการงานหรือโปรเจกต์ที่เคยทำไว้แต่ระมัดระวังค่าใช้จ่ายกับสิ่งที่ไม่จำเป็นและควรสำรองเงินไว้เผื่อสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด การงาน การงานของชาวราศีกุม อยู่ในช่วงที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการปรับตัวคุณอาจได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจและมีโอกาสที่จะพัฒนาทักษะใหม่ๆหากทำงานเป็นทีม การสื่อสารที่ดีจะช่วยทำให้โปรเจกต์ของคุณลุล่วงไปได้ง่าย โชคลาภ โชคลาภช่วงนี้มักมาจากคนใกล้ตัวหรือคำแนะนำดีๆ ที่คุณอาจมองข้าม ลองเปิดใจรับฟังสิ่งใหม่ๆแล้วโอกาสดีๆจะตามมา ความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้คนโสดราศีกุมจะมีเสน่ห์มากขึ้นมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่น่าสนใจจากการทำงานหรือจากกิจกรรมที่คุณได้เข้าร่วมแต่ให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่าด่วนตัดสินใจเร็วเกินไป ความรักสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่มั่นคงขึ้นคุณและเขา เริ่มวางแผนอนาคตหรือทำอะไรใหม่ๆร่วมกันเช่นการเดินทางหรือการปรับปรุงบ้าน ระวังเรื่องเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆคุยกันให้ชัดเจนจะช่วยลดปัญหาขึ้น ความรักสำหรับคนที่ยังไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนช่วงนี้ อาจถึงเวลาที่คุณจะต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าอีกฝ่ายพร้อมหรือไม่ ลองสื่อสารความรู้สึกของคุณตรงๆหากเขายังลังเลคุณควรให้ความสำคัญกับตัวเองก่อน โดยสรุป New Moon ครั้งนี้นำโอกาสใหม่ๆมาสู่ชาวราศีกุมทั้งในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักอย่าลืมเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาใช้พลังงานที่มีให้เต็มที่เพื่อ ความสำเร็จนะครับ ชอบดวงนี้ไหมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่ออัปเดตดวงแม่นๆทุกวันครับ